กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับร้านมรดกพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับร้านมรดกพระเครื่องนะครับ มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับ เป็นพระบรรจุกุวัดท่ามะไฟนะครับ ที่หลวงพ่อเงินนะครับ ท่านได้มาบรรจุกุให้กับตัวเองเลยนะครับมาบรรจุกุกับตัวเองเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ หมายเลขเบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ บูชาองค์ละ 500 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ กุวัดท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่นะครับ มี 2 พิมพ์นะครับ มีทั้งพิมพ์อุ้มบาท แล้วก็พิมพ์นิยมนะครับ ส่วนใครที่ต้องการโอนเงินนะครับ ติดต่อไลน์ได้เลยนะครับ ตามที่อยู่หน้าจอนะครับส่วนท่านใดที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ติดต่อไลน์หรือโทรมาแจ้งผมได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกนะครับ องค์แรกนะครับนี่นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นิยมนะครับ พระทุกองค์นะครับ จะมีการลงรักนะครับนะ จะมีการลงรักเก่าเลยนะครับ นี่ครับดูกระแสนะครับ ดูกระแสเนื้อรักครับเก่านะครับ พระเก่าที่หลวงพ่อเงินท่านสร้างไว้นะครับนี่ครับ จะมีรักเก่า เนื้อจะเป็นสาแดงแบบนี้นะครับนี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นิยมนะครับ ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับนี่ครับเนี่ยพระเก่าเขาจะลงรักแล้วก็บรรจุกุไว้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนื้อวันนะโลหะเนี่ยครับนะครับ ดูง่ายสบายตานะครับ แบบนี้นะครับ ผมการันตีให้นะครับ พระแท้นะครับ ทันหลวงพ่อเงินนะครับ แบบนี้พี่ๆใช้ได้เลยครับ แบบนี้เลี่ยมทองนะครับ หรือว่าให้คนที่เรารักได้เลยครับ แบบนี้ครับเนี่ยครับ ให้เจ้านายได้เลยครับ แบบนี้หรือว่านำไว้ใช้พุทธคุณกับตัวเองได้เลยครับ แบบนี้นะครับ ผมการันตีให้นะครับ แบบนี้ครับนะครับ สวยเดิมนะครับ ที่สำคัญนะครับ แท้นะครับ ได้พระแท้นะครับนะครับ องค์แรกนะครับนี่ใต้ฐานจะเป็นมีคราบลักเก่านะครับ มีคราบลักเก่าแล้วก็ใต้ฐานจะอุดนะครับนะน่าจะเป็นอุดกริ่งนะครับ แต่กิ่งเนี่ยนะครับ กิ่งไม่ดังนะครับ กิ่งไม่ดังเพราะว่าพระอยู่ในกรุนะครับ เกิดสนิมนะครับ เกิดสนิมนะครับเนี่ยครับโอ้โหดูครับกระแสโลหะนี่ครับโอ้โหนะครับ นี่ครับ องค์แรกนะครับบูชา500นะครับ ต่อมาองค์ที่2นะครับ นี่ครับองค์ที่2นี่ครับสวยนะครับองค์ที่2นี่ คราบลักจะน้อยนะครับ นี่ครับดูครับดูกระแสโลหะครับดูครับ นี่ครับดูครับกระแสโลหะนะครับโอ้โหดูครับเห็นไหม นะครับสวยมากครับ นะครับ ดูง่ายชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับ ดูง่ายชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับองค์ที่2นะครับดูครับเนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับ นี่ครับเนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับสาแดงขึ้นเลยครับ นะสาแดงขึ้นเลยครับนี่ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยครับโอ้โหนะครับ นี่ครับพระที่หลวงพ่อเงินท่านสร้างให้นะครับ น่าใช้นะครับนี่ดูครับกระแสโลหะครับ นี่ครับ องค์ที่2นะครับ ต่อมาองค์ที่3นะครับ นี่ครับองค์ที่3นะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมอุ้มบาทนะครับ เป็นพิมพ์นิยมอุ้มบาทนะครับ เนี่ยครับพิมพ์นิยมอุ้มบาทนะครับ เนี่ยครับดูกระแสโลหะได้เลยครับเนี่ยโอ้โหมีรักเก่าเห็นไหมครับ นะครับมีรักเก่านะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเป็นพิมพ์อุ้มบาทนิยมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ยดูครับกระแสโลหะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับดูเนื้อครับโอ้โหเก่ามากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้หมายเลข3นะครับ หมายเลข3นะครับ ต่อมาหมายเลข4นะครับ นี่ครับหมายเลข4นะครับ นะครับดูครับกระแสครับ ดูเนื้อครับเนี่ยโอ้โหเป็นตามุ้งเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นะครับนี่ครับ นี่ครับ นะครับโอ้โห ดูครับน่าใช้มากครับพี่นะ พระวัดท่ามะไฟเนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งวัดเลยนะครับที่หลวงพ่อเงินท่านสร้างหลวงพ่อเงินนะครับ เนี่ยครับบรรจุกุวัดท่ามะไฟนะครับ เนี่ยครับมีคราบรักคราบกุแบบนี้ครับ โอ้ยดูครับพี่ สวยจริงครับนะสวยจริงครับและเก่ามากนะครับ นี่ครับ นะครับดูครับแบบนี้ครับดูง่ายนะครับดูง่ายๆเลยครับแบบ เนี่ยครับเก่าถึงยุคเลยครับ ต่อมาเบอร์5นะครับ นี่ครับเบอร์5ครับเป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับ นี่ครับดูเนื้อเลยพี่นะเป็นตามุ้งเลยครับมีคราบลักเห็นไหมครับ นี่ครับวัดท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับนี่คราบลักเก่านะครับ นี่ครับ โอ้ยดูครับพี่ๆครับ นี่ครับเนื้อออกเขียวอมเหลืองเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหดูครับ เก่าถึงยุคครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเบอร์5นะครับ ต่อมาเบอร์6นะครับ นี่ครับเบอร์6นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเบอร์6นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเนื้อเป็นตามุ้งเขียวอมเหลืองมีสาขึ้นนะครับ มีคราบรักเก่านะครับนี่รักเก่านะครับ นี่ครับเนื้อออกเขียวอมเหลืองนะครับ นี่ครับ โอ้ยนะครับดูครับ นี่ครับ โอ้โหดูครับเนื้อนี่สุดยอดเลยครับพี่ นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะพี่นะครับไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า เจ้าของเก่าเขาเนี่ยนะครับเช่าตอนออกจากกุมาเลยนะครับนะ เช่าตอนออกจากกุมาเลยนะครับ นะครับเจ้าของเก่าเจ้าของเดิมเลยนะครับเช่าตอนออกจากกุเลยนะครับ ได้มาจำนวน21องค์เท่านั้นนะครับ สำหรับแฟนๆ FC นะครับมรดกพระเครื่องนะครับ จะมีแค่21องค์เท่านั้นนะครับ นะครับท่านใดที่ต้องการได้วัตถุมงคลที่ ออกจากกุจริงๆนะครับและเนื้อหาเก่าจริงๆแบบไม่ยัดกุนะครับ เนี่ยนะครับก็จะได้แค่21องค์เท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีแล้วนะครับ ต่อมาเบอร์7นะครับองค์นี้เบอร์7นะครับเป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับ นะครับ เนี่ยครับพระเขาจะมีคราบรักนะครับ มีคราบรักนะครับและเนื้อจะต้องเป็นตามุ้งนะครับ เนื้อจะเป็นตามุ้งนะครับ นะครับ นะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นองค์ที่7นะครับ องค์ที่7นะครับ นะครับ บูชาองค์ละ500นะครับ นะครับ นะครับนี่นะครับ ต่อมาองค์ที่8นะครับ นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะพี่นะนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาเนี่ยนะครับ เช่าตอนออกจากกุมานะครับ แค่21องค์นะครับ นะครับ ต้องถือว่าเขาเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่เขาเรียกว่ามีบุญบารมีนะครับ ได้ครอบครอง ของที่หลวงพ่อเงินท่านสร้างไว้นะครับ นะครับ ตกทอดมาถึงผมนะครับ ก็ส่งต่อ นะครับ ให้กับผู้ที่ มีบุญบารมีนะครับ ที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับ ได้วัตถุมงคลที่หลวงพ่อเงินท่านสร้างไปบูชานะครับ คุ้มครองนะครับ เสริมสิริมงคลเสริมบารมีนะครับ นี่ครับองค์นี้สนิมยกขึ้นเลยนะครับนะนี่ นะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนเอามาออกกันนะครับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับ เพราะว่าเขารู้นะครับว่าเป็นพระที่หลวงพ่อเงินท่านสร้างนะครับ แล้วเขาก็ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะครับหวงแหนมากนะครับนะ หวงแหนมากนะครับ พระชุดนี้นะครับ ผมตาม เอาง่ายๆว่าตามตื้อตามเช่าเนี่ยนะครับ อยู่2 ปีนะพี่ๆครับ ตามตื้อตามเช่าอยู่2 ปีนะครับ แล้วนำมาอยู่บ้านผมเนี่ยนะครับนะเกือบเดือนแล้วนะครับนะเกือบเดือนแล้วนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ เกือบเดือนแล้วนะได้มานะพี่นะครับ ต่อมาองค์ที่9นะครับ องค์นี้องค์ที่9นะครับ นี่นะครับ พี่ดูครับนี่เห็นไหมดูครับกระแสโลหะเป็นเกล็ดกระดี่เลยครับเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับดูง่ายมากครับนะพระที่เก่าทันหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับ จะเป็นในลักษณะเนี้ยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยดูเนื้อนะครับ จะเป็นตามุ้งแบบนี้นะครับ นะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ เนื้อเขาเก่าจริงนะครับ เนื้อเขาเก่าจริงนะครับ นี่ครับเห็นไหม นะครับ อันนี้องค์ที่9นะครับ องค์ที่9นะครับ นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ พี่ๆครับ แล้วแฟนๆ FC มรดกพระเครื่องเลยนะครับ จะได้ไปแค่21องค์เท่านั้นนะครับ บูชาองค์ละ500นะครับ องค์นี้องค์ที่10นะครับ องค์ที่10นะครับ เนี่ยครับ สวยนะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟ พิมพ์ใหญ่นะครับ search Google ดูได้เลยครับหรือว่ากด YouTube ดูได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะเนื้อโลหะวันนะเนี่ย นะครับจะเหมือนกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเปียบเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับ มวลสารเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับแต่ช่างที่แต่งพิมพ์เนี่ยแต่งพิมพ์แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยโอ้โหดูครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับโอ้โหสวยดูง่ายครับ นี่ครับดูง่ายเลยครับเบอร์10นะครับ ต่อมาเบอร์11นะครับ นี่ครับเบอร์11นะครับ นี่ครับเบอร์11นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับมีสาแดงขึ้นนะครับ มีคราบรักเก่านะครับ พระสวยมากเลยครับ นี่ครับ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่12นะครับ นี่นะครับองค์ที่12นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนิยมนะครับ นี่ครับดูง่ายครับชัดเจนครับ นะครับชัดเจนครับแฟนๆมรดกพระเครื่องเนี่ยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินวันนี้นะครับวัดท่ามะไฟเนี่ยพี่ นะครับเชื่อผมนะครับแบบนี้ไม่ผิดหวังครับ นะครับนี่โอ้โห เห็นแล้วสวยจัดเลยครับนะ ครับสวยมากครับ นี่ดูเนื้อครับเขียวอมเหลืองเป็นเกล็ดกระดี่เป็นสาเลยครับ นะฮะเป็นเกล็ดกระดี่เป็นสาเลยครับ นะครับ นะครับ นะครับเบอร์12นะครับ ต่อมาเบอร์13นะครับ นี่ครับเบอร์13นะครับ นะครับเห็นไหมครับนี่โอ้โหดูเนื้อเลยครับเห็นไหม เป็นตามุ้งเลยครับพี่เห็นไหมครับ นี่ นะครับหลวงพ่อเงินนะครับกุวัดท่ามะไฟนะครับกุวัดท่ามะไฟนะครับ นะครับหัวท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่ นะครับโอ้โห สวยมากเลยครับพี่ๆครับ สวยมากๆครับ นะครับ ดูเนื้อดิพี่โอ้โหสวยจัดเลยครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์14นะครับเบอร์14เป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับ นะครับเป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์14นะครับโอ้โห ดูครับนะสาแดงขึ้นเลยครับพี่ เห็นไหมครับสาแดงขึ้นนะครับเนื้อเขียวอมเหลือง นี่ครับบาทนะครับเห็นไหม นะครับ พระมีลงรักเก่ามาครับ นะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห ดูครับ เนื้อนี่ สุดๆเลยครับดูง่ายมากนะครับ ต่อมาหมายเลข15นะครับเนี่ยหมายเลข15นะครับ นี่ครับหมายเลข15นะครับองค์นี้นะ นี่ครับโอ้โหพี่ๆครับ ผมบอกได้เลยครับพี่เอาไปเลี่ยมทองได้เลยนะพี่ เนี่ยครับเลี่ยมทองได้เลยครับนะขึ้นคอบูชาได้เลยครับ นะครับ เนี่ยเลี่ยมทองบูชาได้เลยพี่แบบนี้ครับดูง่ายครับ เนี่ยครับ โอ้โหหมดแล้วหมดเลยนะครับนะหมดแล้วหมดเลยนะครับ มีเพียงแค่21ท่านนะครับถ้าบูชากันคนละองค์เนี่ยนะครับจะมีแค่21ท่านเท่านั้นนะครับ ไม่มี หลังบ้านไม่มีสต็อกนะครับนะมีแค่นี้นะครับ นะครับ ต่อมาองค์ที่16นะครับ องค์ที่16อุ้มบาทนะครับ เนี่ยครับ ออกจากกุมานะครับบูชา มาได้21องค์นะครับ นะเจ้าของเดิมเขาบูชามานะครับ นะครับออกจากกุแน่นอน 100% ครับ เนี่ยครับ นะครับ นะครับนี่ นะครับเบอร์16ต่อมาเบอร์17นะครับ นี่นะครับเบอร์17นะครับองค์นี้นะครับ นี่พี่ๆโอ้โหดูครับ ดูเนื้อดิพี่เห็นไหม สวยมากนะครับนะพี่นะ โอ้โห นะครับ นี่ครับ สวยไม่รู้จะพูดแบบไหนเลยครับนะแบบนี้นะครับ เอาว่าแบบนี้พี่ๆได้ไปเนี่ยนะครับ ฝันไม่ดีนอนไม่หลับ เอามาคืนผมได้เลยนะครับเอามาคืนได้ นะครับฝันไม่ดีนอนไม่หลับคล้องแล้วไม่สบายใจนะครับ พี่เอามาเปลี่ยนได้เลยครับ ต่อมาองค์ที่18นะครับนี่ครับแบบนี้ผมอยากได้ครับ นะถ้าได้ไปแล้วฝันไม่ดีนอนไม่หลับดูไม่ชอบนะครับเอามาเปลี่ยนได้เลยพี่ นะครับ นี่ครับองค์นี้องค์ที่18นะครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆดูง่ายๆแบบนี้ครับพี่ นะครับนี่ องค์ที่18นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยครับ องค์ที่18นะครับ นี่ครับ ดูง่ายมากครับ ต่อมาองค์ที่19นะครับ นี่ครับองค์ที่19นะครับ นี่ครับ นี่ครับองค์ที่19นะครับ นี่ครับ นะครับองค์ที่19นะครับองค์นี้นะครับ นะครับองค์นี้ครับองค์ที่19นะครับ ต่อมาองค์ที่20นะครับ อุ้มบาทนะครับ นะครับโอ้ยดูครับเห็นไหม นะครับ เนี่ยครับ นะครับ องค์ที่ 20 นะครับ องค์นี้นะครับ นะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ ดูง่ายมากครับ ต่อมาองค์สุดท้ายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะมีเพียงแค่ 21 ท่านนะครับ ถ้าบูชากันคนละ 1 องค์นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ พิมพ์อุ้มบาตรครับ ดูเนื้อดิพี่ โอ้โห ดูครับ เขียวอมเหลืองดูง่ายจริงๆครับ เนี่ยครับ ดูง่ายมากครับ เนี่ยครับ ถ้าไม่เช่าวันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยครับ พี่จะพลาดโอกาสดีนะครับ โอกาสดีอีกครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะครับ ถ้าไม่เช่าวันนี้นะครับ จะพลาดโอกาสดีโอกาสทองสำหรับที่จะได้เช่าหลวงพ่อเงินที่แท้ทันท่านนะครับ นะ วันนี้ถ้าพี่ไม่เช่าเนี่ย พี่จะเสียดายมากเลยนะครับ นะครับ ลองดูนะครับ ตัดสินใจดูนะครับ พี่ๆท่านใดชอบสนใจนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ 0969026829 ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ